ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างกลับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะ เช้าวันอาทิตย์พี่น้อง คุณยายก็เข้าห้องฟอกไตแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่เนาะจ้า สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมเด้อพี่น้อง เอา อาจสิมีระบบเสียงระบบน้ำเข้ามาแทรกเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง อยากมาพูดมาจากับพี่กับน้องเฮาเหมือนเก่าเช่นเดิมละ การคุณยายก็มีอาการก็บ่เมื่อยปานใดดอก มื้อเช้านี่ก็ได้ แต่ว่าหลังฟอกไตนี่ก็อาจสิมีอาการเมื่อย ก็อาจสิมีอาการเมื่อยแน่อยู่พี่น้อง แม่ชีก็ยังอยู่อำเภอหนองหานอยู่พี่น้อง เพราะว่าไปส่งเพิ่นแต่มื้อพู้นน่ะ แต่มื้อวันอังคาร ลาวเมือได้สิเข้า 2 อาทิตย์แล้ว ว่าสิได้ไปขึ้นบ้านใหม่หลานก็เลยเพิ่นเปลี่ยนมื้อพี่น้อง เพิ่นย้ายเป็นเดือนหน้าพุ้นพี่น้อง เดือนพฤษภา สาวสว่างก็เลยบ่ได้ไป แม่ชีเพิ่นก็มีนัดกันนี่ละ เดือนเมษาพี่น้อง ตอนนี้ก็มีนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นสาวสว่างก็สิได้เอารถไปเข้าศูนย์ อะไหล่มาแล้ว เขาโทรมาแต่วันพฤหัสพุ้นละ สาวสว่างก็เลยนัดเพิ่นว่าเป็นวันจันทร์สิเอารถเข้าศูนย์ เพราะว่ามันสิต้องไปค้างอยู่หั่น 2-3 มื้อ วันพฤหัสก็จั่งสิตรงกับคุณยายมาฟอกไต มันก็สิทันเวลากันนะพี่น้อง ก็สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหว่าง 20,000 20,500 ถึง 600 นี่ล่ะ ต้อง แต่ว่าจ่ายเพิ่นไปแล้ว 10,000 เพราะว่ามัดจำนะ เพิ่นก็สั่งอะไหล่ให้ อะไหล่รถก็พร้อมแล้ว ซั่นละเนาะพี่น้องเฮา เป็นจั่งซี้ละ เฮาก็แก้ไขต่อสู้กันไป แต่ละครอบครัว แต่ละครัวเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมันก็สิได้ใช้ได้อีก 6-7 ปีก็ถือว่าคุ้มอยู่ อาจสิมีระบบเสียงมัน ระบบน้ำแทรกเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มันแก้ไขบ่ได้เด้ เพราะว่ามันเป็นระบบน้ำศูนย์ฟอกไตพี่น้อง <laughs> ก็อยากพูดอยากจานี่ละ ก็สินี่ก็ได้ อยากพูดอยากคุยกับพี่กับน้องเฮานี่ละ แต่ดึกแต่เช้า มื้อนี้วันอาทิตย์ก็พักผ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนทำการทำงาน ข้าราชการก็ได้ ห้างร้านก็ปิด มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ นั่นละพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็ได้พูดได้คุยกันก็ดีใจ ได้พูดได้คุยได้จากับพี่กับน้องเฮา มันก็บ่เหงาปานใด เมื่อคืนนี่ก็อากาศก็หนาวเย็นอยู่ ก็นอนหลับดีอยู่ดอก ยายก็ได้ ก็ทรงบ่เมื่อยปานใด แต่ว่าหลังฟอกนี่ก็อาจสิมีอาการแหน่อยู่จักหน่อยหั้นล่ะ คือเก่าของลาวหั้นล่ะ มันเลือดลมเนาะพี่น้องเนาะ อาการก็วูบๆ วาบๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ใจลาวก็ลางเทื่อก็เมื่อย ลางเทื่อก็ใจบ่ดีแหน่ ลางเทื่อก็ใจดี แนวลาวก็ปรับเปลี่ยนนำเลือดนำลมเนาะพี่น้อง ก็ดูแลกันไปเนาะ ผู้ใดดูแลผู้สูงอายุก็คือสิรู้จัก คือสิเข้าใจอยู่ดอก ก็พูดคุยกันไปนี่ละ สาวสว่างก็ได้ ภาพบรรยากาศ หมู่ซุมม่วนขายของก็อยู่หน้าตึกพี่น้อง สาวสว่างบ่ทันย่างออกไปดอกมื้อนี้ <laughs> พูดคุยกับพี่น้องซะก่อน เพิ่นก็เอาสินค้า เอาผัก เอาหมี่มาขายคือเก่านั่นล่ะ มาแต่อำเภอวาริช ม่วนเพิ่นก็ได้ พาเมีย พาพ่อ พาผัวเพิ่นมาฟอกไต เพิ่นก็เอาสินค้ามาขาย แต่กี้สาวสว่างก็เอาขนมมาขายร่วมนำเพิ่นอยู่ อันนี้มันอากาศ ช่วงอากาศหนาว เพิ่นก็ คนไข้กินก็สิมีอาการไอเนาะ มันเป็นขนม ขนมมันข้าวแต๋น ขนมข้าวกระยาสารทจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยงดเอามาซะก่อนช่วงนี้ ก็เลยบ่ได้มีหยังมาวางขายกับพี่กับน้องเพิ่น ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> แก้เหงาแก้นี่กันไป เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ได้ซื้อกินโลดนะ มันบ่ได้ย่างไปสหกรณ์ เสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็ปิดสหกรณ์ก็ได้ เขาก็หยุดคือกัน เมื่อวานนี้ก็ไปเลาะตลาดพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ ก็ได้ไส้กรอก ห่อไส้กรอก ไส้กรอกหมู แล้วก็ได้หม่ำเนื้อ ก็เลยนึ่งแล้วก็อบมื้อเช้านี่ ห่อมาปั้นกินกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กับบักพริก กับบักพริกนี่ล่ะ <laughs> ร้านค้าก็บ่มีเด้มื้อนี้ ม่วนเพิ่นเอามาขายก็มีอยู่ เฮาก็เตรียมแต่งแนวกินยามเช้าอยู่แล้วก็ห่อมานำเนาะพี่น้อง ยามบ่ว่างก็ ยามยากๆ ก็ซื้อกินอยู่ ส่วนมากก็ซื้อกินล่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดมาดอก เอาซั่นละพี่น้อง กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมติดตามสาวสว่าง พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเฮานี่ละ ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมนี่ละ ในคำพูดวาจาการกระทำอันใดผิดพลาดประการใดก็สาวสว่างก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ติดตามกดไลค์ให้สาวสว่าง การมื้อนี้กะสำบายดีจ้า